สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ Puzzle Trade ช่องวิเคราะห์กราฟราคา Bitcoin และเหรียญคริปโตเคอเรนซีนะครับ วันนี้เนี่ยจะเป็นคลิปวิเคราะห์ในระยะสั้นครับของทั้งเหรียญ Bitcoin ครับแล้วก็เหรียญ Ethereum ซึ่งส่วนใหญ่ครับจะมาดูที่เรื่องของ Pattern ครับ
ก่อนอื่นเลยนะครับผมอยากให้ทุกคนเนี่ยรู้จักกับ Bitcoin Signal เป็นกลุ่มใน Telegram ที่จะแจกสัญญาณซื้อขายจากการวิเคราะห์บอกจุดราคาที่เหมาะสมในการเข้าซื้อและขายทำกำไร ทั้ง Spot และ Future รวมถึงอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับ Bitcoin ใครสนใจเนี่ยผมเน้นย้ำให้รีบเข้านะครับเพราะว่าตอนนี้กลุ่มยังฟรีอยู่ ลิงก์อยู่ใน description ใต้คลิปนะครับ
เริ่มจาก Bitcoin ครับในกราฟ สี่ ชั่วโมงเนี่ย จะเห็นนะครับว่าเราอาจจะฟอร์มเป็น rising wedge แบบนี้ครับ ซึ่งคุณจะเห็นนะว่าช่วงของ candle นะครับแท่งเทียนตรงนี้มันเริ่มจะหดสั้นลงครับบ่งบอกได้ว่ามันกำลังมีการสะสมโมเมนตัมครับก่อนจะมีการเบรกนะครับไม่ว่าจะเป็นการเบรกขึ้นหรือเบรกลงครับ ถ้าเราเบรกขึ้นเนี่ยจะเป็นอะไรที่ค่อนข้าง bullish นะครับแต่ว่าใน rising wedge เนี่ยส่วนใหญ่มันมักจะมีการ break down ซึ่งนั่นก็เป็นสิ่งที่เราควรจะเตรียมตัวให้พร้อมนะครับถ้าเรามีการ break down เนี่ย target จริงๆของ rising wedge นะครับมันอยู่ที่ bottom ของ wedge ครับหรือว่าอยู่ที่ราว สามหมื่นแปดพัน เหรียญครับ แต่ว่านะครับเนื่องจากว่า ถ้าเรามองในมุมมองของ price action นะครับ target จากการ break down ครับเนื่องจากว่าเรา break จากเส้นบนของ range market ใช่ไหมครับ ดังนั้นเนี่ย target ในฝั่งด้านล่างเนี่ยจะอยู่ที่เส้นแนวรับที่ สี่หมื่น เหรียญครับถึง สี่หมื่นหนึ่งพัน เหรียญ อีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือเนื่องจากว่าผมเคยพูดถึงเรื่อง อี เอ็ม เอ หนึ่งร้อย ในกราฟ สี่ ชั่วโมงไปแล้ว ซึ่งถ้าคุณจะลองมองดูนะครับจะเห็นได้ว่าเส้นล่างของ อี เอ็ม เอ หนึ่งร้อย ในกราฟ สี่ ชั่วโมงครับมัน line up พอดีกับเส้นแนวรับครับที่ สี่หมื่นหนึ่งพัน เหรียญ นั้นโซนตรงนี้ครับที่ราวๆ สี่หมื่น ถึง สี่หมื่นหนึ่งพัน เหรียญเนี่ยถ้า Bitcoin จะมีการ break down ของ rising wedge ลงมาเนี่ยโซนนี้ครับจะเป็นแนวรับที่สำคัญที่สุดสำหรับ Bitcoin ครับ ซึ่งถ้าใครนะครับเป็นสาย price action trading นะครับก็อาจจะมองหาจุดเข้าซื้อหลังจาก Bitcoin มีการตกมาแล้วมีการเด้งขึ้นครับจากเส้นตรงนี้ได้ครับ หรืออีกในหนึ่งครับถ้าเรามองเป็นด้านของ pattern บ้างเนี่ย ก็อาจจะมองได้ว่าเรามี target อยู่นะครับคือ channel ที่ผมโชว์เห็นเมื่อวาน หน้าตาเป็นแบบนี้ครับ ซึ่งนี่คือ rising channel นะครับเห็นได้ว่าเส้นล่างของ channel เนี่ยมัน line up พอดีกับแถวเส้นแนวต้านที่ สี่หมื่นหนึ่งพัน เหรียญ โทษทีครับเส้นแนวรับดังนั้นเนี่ยถ้าราคาจะมีการ break down ลงมาครับ อาจจะลงมาเพื่อแตะที่เส้นล่างครับแล้วมีการเด้งขึ้นอย่างที่เกิดขึ้นแบบตรงนี้นะครับ ซึ่งนี่คือสิ่งที่ผมเห็นใน Bitcoin กราฟ short term ครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นการวิเคราะห์สั้นๆในกราฟ weekly ซึ่งในกราฟ weekly เนี่ยจะเห็นได้ว่าอันนี้คือ indicator parabolic เอส เอ อาร์ นะครับ ซึ่ง indicator ตัวนี้ครับเป็น trend indicator ใช้วัด trend วิธีการก็คือเมื่อไหร่ตามครับที่ราคาเนี่ย พุ่ง break จาก จุดด้านบนครับจุดเนี่ยมันจะเลื่อนลงมาอยู่ด้านล่างนี้นะครับแล้วเมื่อไหร่ตามที่ราคาครับอยู่เหนือจุดเนี่ย บ่งบอกได้ว่าจุดตอนนั้นนะครับ ราคาอยู่ใน up trend ครับ หรือว่าเทรนขาขึ้น แต่ถ้ากลับกันครับก็เป็นเทรนขาลง เช่นตรงนี้ครับ นี่คือเทรนขาลง แล้วก็ใน bear market ตรงนี้ใช่ไหมครับ ซึ่งถ้าคุณลองสังเกตดูนะครับ Parabolic เอส เอ อาร์ เนี่ยมันเป็น trend indicator ตัวหนึ่งครับที่ในกราฟ weekly ในกราฟ bear market ของ Bitcoin ครับ เราไม่เคยมีการ break ออกจากเส้นบนของ Parabolic เอส เอ อาร์ เลยนะครับ เช่นใน bear market ปี สองพันสิบสี่ ครับ เราก็ถูกมันกดลงมาเรื่อยๆนะครับ จนมีการ break ขึ้นครับ เส้นลงมาอยู่ด้านล่างนี้ เรากลับเข้าสู่ bull market อีกรอบหนึ่ง ตรงนี้เหมือนกันครับ ตรงนี้อาจจะมีนิดนึงครับ แต่สุดท้ายเนี่ยเราเราก็มีการเด้งกลับลงมาเหมือนเดิม ดังนั้นตรงนี้ครับ เป็นอะไรที่ค่อนข้างสำคัญครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราจะมีการ break แล้วปิดข้างบนนี้ครับ จุดนะครับ มันจะเลื่อนลงมาอยู่ด้านล่างนี้ ซึ่งถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนั้นเนี่ย มันจะค่อนข้าง bullish นะครับในกราฟ weekly ผมบอกได้ว่าเรากลับเข้าสู่ bull trend อีกรอบนึงครับ แต่ก็อย่างว่านะครับ เนื่องจากมันเป็น trend indicator นะครับ ดังนั้นเนี่ยมันจะใช้ได้ดีนะครับในตลาดที่เป็น trending market ไม่ใช่ตลาดที่เป็น range market ครับ เพราะว่าถ้าคุณจะลองดูนะครับจะเห็นได้ว่าใน range market เนี่ยมันมีการสับไปสับมาของ Parabolic เอส เอ อาร์ นะครับหลายรอบมาก ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่ผมอยากเห็นนะครับก็คือ เราต้องเบรกจากเส้นแนวต้านสักเส้นหนึ่งครับที่สำคัญครับแถวๆนี้ครับ ซึ่งผมมองว่ามันคือเส้นแนวต้านที่ราวๆ สี่หมื่นเจ็ดพัน ถึง ห้าหมื่น เหรียญครับ สิ่งที่เราต้องทำครับก็คือ break ขึ้นไปนะครับ เปลี่ยนจากจุดข้างบนเนี่ยมาอยู่ข้างล่าง จากนั้นนะครับก็ใช้เส้นตรงนี้ครับเป็นฐานราคาครับ เพื่อจะเป็นตัว confirm ว่ามันจะไม่ตกกลับลงมาครับ เราเบรกกลับลงมาเป็น range market ครับ แต่ว่าตรงนี้ครับจะเป็นฐานราคาที่ให้ราคานะครับยืนเพื่อขึ้นไปทดสอบที่ all time high ได้ครับ ซึ่งตรงนี้คือตัว confirm ครับว่าเราจะกลับขึ้นมาอยู่ใน bull market อีกรอบหนึ่งครับ ต่อมานะครับ indicator ตัวต่อมาคือ เอ็ม เอ ซี ดี นะครับ ต่อมานะครับคือ เอ็ม เอ ซี ดี นะครับ หรือว่า เอ็ม เอ ซี ดี ในกราฟ weekly เพราะว่ายิ่งในกราฟที่ใหญ่ขึ้นเท่าไหร่เนี่ย indicator นะครับก็จะยิ่งมีนัยสำคัญมากขึ้นนะครับ ซึ่งในที่นี้เป็นกราฟ weekly พร้อมกับ เอ็ม เอ ซี ดี ครับ ซึ่งสัญญาณการ cross ของเส้น เอ็ม เอ ซี ดี line กับเส้น signal line ครับ ก็เป็นหนึ่งในสัญญาณที่ค่อนข้างสำคัญครับ เพราะว่าถ้าเรามีการ cross ลงนะครับ หรืออย่างเช่นตรงนี้ครับ ที่เรามีเส้นสีฟ้าครับ cross ลงกับเส้นสีส้มตรงนี้เนี่ย ตรงนี้ครับเขาจะเรียกว่า bearish cross ครับ สิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากนั้นครับ ก็มักจะเป็นการร่วงของราคา เช่นสิ่งที่เกิดขึ้นตรงนี้ แต่ตรงกันข้ามกันครับ ก็คือ bullish cross เส้นสีฟ้าครับ จะ cross ขึ้นกับเส้นสีส้มตรงนี้ ซึ่งมันคือเส้น เอ็ม เอ ซี ดี line ครับกำลังจะ cross กับเส้น signal line cross ขึ้นนะครับ ตรงนี้เขาจะเรียกว่า bullish cross ครับ ซึ่งมันจะมีสัญญาณบอกถึงว่าราคานะครับจะมีการพุ่งขึ้นนะครับ ในช่วงสั้นๆ ต่อมาเป็นเหรียญ Ethereum บ้างครับสำหรับ Ethereum นะครับ ในกราฟ สี่ ชั่วโมงเนี่ย จะเห็นได้ว่าเรามีขาขึ้นนะครับ ฟอร์มอยู่ใน Channel ตรงนี้ หลังจากนั้นครับเรามีการ break จากเส้นบนของ Channel นะครับ แล้วก็พุ่งขึ้นด้วย แรงซื้อจากนั้นเนี่ยเรามีการ fake นะครับนะครับ ตกลงมานะครับ แล้วก็ดิ่งกลับลงมาตรงนี้ ซึ่งอาจจะมองได้ว่าตรงนี้ครับก็อาจจะเป็นแนวต้าน หรือว่าที่ที่เปลี่ยนเป็นแนวรับนะครับของราคาของ Ethereum อาจจะมองแล้ว Channel ตรงนี้นะครับ มันกว้างแต่ข้างบนนี้ครับ ลงมาถึงข้างล่างนี้ ประมาณนี้ ดังนั้นครับ ถ้าราคานะครับจะมีการ pull back เนี่ย ผมมองว่าเส้นล่างครับของ Channel นี้ครับ โทษทีครับเส้นบนเนี่ย มันจะเปลี่ยนจากเส้นแนวต้านครับเป็นแนวรับที่ค่อนข้างสำคัญให้กับ Ethereum ครับ เพื่อให้ราคาเนี่ย พุ่งขึ้นสูงต่อไปเรื่อยๆได้นะครับ แต่ถ้าราคาจะมีการ break กลับลงมาอยู่ใน Channel ตรงนี้ อาจจะบ่งบอกถึงว่าราคาของ Ethereum นะครับ ก็อาจจะมีการเด้งกลับลงมาที่เส้นล่างของ Channel ที่ราวๆ สองพันแปดร้อย กว่าเหรียญตรงนี้ครับ ทีนี้ถ้าเราถ้าลองลองดูในกราฟ Ethereum นะครับ ด้วยการลาก Fibonacci Retracement จาก Swing High ครับ ลงมาที่ Swing Low เห็นได้ว่าราคาเนี่ยครับ break จากเส้น ศูนย์จุดห้า Fibonacci Retracement ครับ หลังจากการ break เนี่ยเรามีการตกกลับมาเพื่อ retest เส้นแนวต้านเป็นเป็นแนวรับนะครับ แล้วเด้งกลับขึ้นมา นั้นตอนนี้ครับ ผมมองว่า Ethereum ครับค่อนข้างสำคัญมากๆ ถ้าเรามีการ break จากเส้น ศูนย์จุดหกหนึ่งแปด Fibonacci Retracement นะครับ มันจะไป invalid พวก อ่า bearish pattern ทั้งหมดนะครับ อย่างเช่นพวก dead cat bounce พวกนี้ครับ หรือว่าการ pullback ใน downtrend ซึ่งถ้าเรา break ขึ้นมานะครับ target ต่อไปเนี่ยจะอยู่ที่เส้น ศูนย์จุดเจ็ดแปดหก Fibonacci นะครับ ซึ่งมันจะอยู่ที่ราวๆ สามพันแปดร้อย เหรียญครับ มันจะเห็นได้ว่า target เนี่ยมันค่อนข้างสูงมากนะครับสำหรับ Ethereum สิ่งที่ผมอยากเห็นหลังจากการก่อนการจะ break ออกจาก ศูนย์จุดหกหนึ่งแปด นะครับ ก็คือ ผมอยากเห็น Ethereum นะครับ มีการพักฐานเล็กๆครับ ก่อนเราจะมีการขึ้นต่อ เพราะว่านะครับ คุณเห็นได้ว่า ในหลายวันที่ผ่านมา Ethereum มันครับขึ้นมาอย่างไม่หยุดพักเลยนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งคือเส้น ศูนย์จุดหกหนึ่งแปด เนี่ยเป็นแนวต้านที่ค่อนข้างแข็งแรง ดังนั้น target นะครับ ต่อไปเนี่ยมันอยู่ค่อนข้างสูง ผมอยากเห็น Ethereum ครับ มีการสะสมโมเมนตัมนิดนึงครับ เพื่อ confirm ว่าการ break ออกจาก ศูนย์จุดหกหนึ่งแปด เนี่ยจะไม่ใช่การ fake out นะครับ ถ้าลองดูตรงนี้นะครับเห็นได้ว่าเนี่ยถ้า อ่า Ethereum นะครับ มันฟอร์มเป็น ascending broadening wedge ใช่ไหมครับ จากนั้นเนี่ยเรามีการ fake out ทั้งด้านขึ้นครับ แล้วก็ด้านลง ดังนั้นเนี่ยตอนนี้ครับเรามีการ break กลับขึ้นมาอยู่ใน channel ตรงนี้แล้ว target นะครับก็คือเส้นบนของ channel ครับ หรือจะอยู่ที่ราวๆ สี่พัน เหรียญครับ หรือว่าราวๆ สามหมื่นแปดพัน เหรียญตรงนี้ แต่ถ้าเรามีการ pull back เนี่ย คุณจะเห็นได้ว่าเส้นล่างตรงนี้ครับ จะทำที่เป็นแนวรับที่สำคัญมากสำหรับ Ethereum เช่นเรามีการ test มันหลายรอบมากครับ อย่างเช่นตรงนี้ครับ ตรงนี้ หรือระหว่างที่เรา break มันลงไปนะครับ มันก็เนี่ยก็ทำที่เป็นแนวต้านที่แข็งแรงสำหรับเหรียญ Ethereum นั้นสำหรับผมนะครับ ตอนนี้ Ethereum ครับเป็นเหรียญที่ค่อนข้าง bullish ใน short term นะครับ แต่ถ้าถามผมนะครับว่าเราควรจะมาซื้อบนยอดตรงนี้เลยดีไหมครับ ผมมองว่าถ้าเกิดว่า Ethereum เนี่ยจะมีการ pull back นะครับ มันอาจจะ pull back ได้ไกลครับ เพราะว่าแนวรับที่อยู่ใกล้สุดเนี่ย มันก็อยู่ที่ตรงนี้ใช่ไหมครับ อาจจะเป็น channel เมื่อกี้นะครับ แต่ถ้ามัน break จาก channel นะครับ แนวรับต่อไปเนี่ยมันอยู่ค่อนข้างไกลนะครับ ที่ลงมาที่ราวๆ สองพันหกร้อย กว่าเหรียญตรงนี้ ดังนั้นเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่ไม่ค่อยคุ้มค่าต่อ risk ต่อ reward สำหรับการเทรดของผมสักเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าใครนะครับเป็นสาย short term ก็อาจจะ reference stop loss เป็นตัวเส้นแนวรับของ channel ที่ผมโชว์ให้ดูในกราฟ สี่ ชั่วโมงก็ได้ครับสำหรับคลิปในวันนี้นะครับ ใครชอบอย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมฝากกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมจะอัปเดตให้ทุกวันนะครับ